สวยสวยสวย
ได้แล้วได้แล้ว
นี่แค่เริ่มต้นนะฮะ จุดเริ่มต้นของช่องเปิ้ลนาคร Channel นะฮะ ของขวัญที่ให้คงจะให้กำลังใจพวกเราทีมงานนะฮะ เป็น อะไรวะ อะไรวะ กด กัน อะไรวะเขาเรียกอะไร
Subscribe ครบ100,000 คน
Subscribe ครบ 100,000 คนนะฮะ สำหรับรางวัลนี้นะฮะ อันดับแรกเนี่ยก็อยากจะเอาไปให้แม่ก่อน
ให้แม่พี่นะ
แม่ค้าฮะแม่ค้าฮะ ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณ True Move
YouTube ครับพี่
YouTube ขอบคุณ YouTube อันนี้มาจาก YouTube อ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคนที่มีส่วนช่วยนะฮะทำให้คนไทยทั้งประเทศได้รู้จักแต่ละคลิปของเรานะฮะอยู่ไลฟ์เอาไปลงหรือว่าใครนะ
แคทแพทค่ะแคทแพท
แคทแพทไม่ใช่ใครไม่รู้กูไม่รู้จักมัน ขอบคุณดิจิตอลมีเดีย ขอบคุณดิจิตอลดีทีไทยHD ไปแฮทแฮทตัวแวนฟอร์เนี่ยเราได้800,000ไอโอโกะได้ไป
4 ล้าน 4 ล้าน
4 ล้านเนี่ย แสนแสนแสน ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วย ขอบคุณนี่เราต้องขอบคุณเขานะ ขอบคุณมาก ขอบคุณท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
เหรอ
ที่ไม่ว่าเรา
เรานี่พร้อมจะร่วมมือ
ตอนที่เราทำคลิปล้อท่านไปนะครับ
ไม่เล่นด้วย เพราะว่าผมตั้งใจจะเดินหน้าไปอย่างเดียว
เราจะทำตามสัญญานะครับ
สัญญาไว้เมื่อไหร่จะทำ
ขอเวลาอีกไม่นาน เราจะทำตัวที่สองตามมา ตัวที่สองตามมานะครับ
เดี๋ยวผมกำลังจะให้เขาเข้าอะไรล่ะเขาเรียกอะไรนะโทรศัพท์โทรทัศน์เอ้ยโทรศัพท์เขาเรียกอะไรนะแอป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 
ขอขอบคุณพระสงฆ์องค์เจ้านะฮะหลวงพี่พระมหาสมปองนะครับ ท่านถือว่าเป็นพระฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ที่น่ารักที่สุดในประเทศไทย
อุดมการณ์หนักแน่นดุจขุนเขา กระเป๋าตังบางเบาดุจขนนก เงินเดือนอยู่กับกูทั้งวันที่ 5 มาม่าอยู่กับกูทั้งเดือน
เอาไว้เราจะไปนิมนต์นิมนต์ท่านกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ ของนี้มันทำมาด้วยหยาดเหงื่อน้ำพักน้ำแรงความคิดรังสรรค์ของตัวเองแล้วก็ของทีมงานทุกคนปรบมือให้กับพวกเราด้วยอีกทีนะครับ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณแล้วก็ปรบมือให้กับชาวเน็ต ชาวเสม็ดชาวเกาะเกร็ดแล้วก็เกษตรกรผู้เลี้ยงเป็ด หัวเราะทำไมเจ็ดเป็ด ขอบคุณ YouTube Thailand นะครับ ที่ส่งมาให้กำลังใจของเราจะไม่ลืมพวกเราตั้งหน้าตั้งตารอคอยอันที่เป็นสีทองอันต่อไปครับ
เย่
เย่
เย้
เย่เป็นคิวมากเลย
เย่
นี่ดีนะกูไม่ดีดนิ้ว เย่ด้วยนะฮะ ติดตามผลงานตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับ Oh My Dad and the 3 O นะครับ
ไปเร็ว
สนุกแน่นอน น่ารักใส ๆ ที่พวกเราตั้งใจทำนะครับ แล้วก็จะไปถึง Subscribe ครบ 1 ล้านคนหรือไม่ขึ้นอยู่กับคนที่จะกดให้กับพวกเรา เย้ ต้องให้คิวใช่ไหม โอเค
เอาไปขาย
ขอบคุณครับ